สวัสดีค่ะ ก็ในเทปนี้นะคะ เรายังกลับมาอยู่ที่เหรียญเกตค่ะ แต่สำหรับในเที่ยวนี้เนี่ยเป็นเหรียญเกตของจาก siamcoin ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในงานประมูลครั้งที่ หกสิบสี่ เนี่ยของ siamcoin เนี่ยจะมีเหรียญอะไรบ้าง ต้องบอกว่าหลายๆชิ้นเนี่ยมีความแบบพิเศษ แล้วก็มีการแบบทำเหรียญอะที่แบบ การเกตอะที่แบบเฉพาะมากๆเลย เดี๋ยวมาฟังจากปากคุณเจมส์ดีกว่าค่ะว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างค่ะ คุณเจมส์คะเที่ยวนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเหรียญเกตจาก
ครับผม
siamcoin
ของ siamcoin เที่ยวนี้ก็เท่าที่เห็นนะครับก็มีมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับในในงานประมูลก็ ทาง siamcoin เนี่ยก็จะมีแบบ เกรดในในในตัวเหรียญที่ปกติต่างประเทศเขาไม่ทำให้อยู่แล้วอย่างเช่น
อ่าอ่าอ่าไอเห็นอย่างนี้
อย่างเช่นเหรียญแพรแถบพวกนี้นะครับซึ่งก็ นักสะสมหลายคนก็ตอบรับดีมากเลยว่าอุ้ยชอบอยากให้ทำมาบอกว่าผมก็บอกว่าได้แต่ต้องอาจจะขอเวลานิดนึงนะครับเพราะมันก็มี detail รายละเอียดเล็กๆอย่างพวกแพรแถบย่อนะครับเที่ยวนี้มาทั้งหมดเนี่ย เนี่ยนะครับชุดนี้ เจ็ดเหรียญเลยนะครับเจ็ดแพรแถบเลยเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดราคาเริ่มที่ สองหมื่นห้าพัน บาทถามว่าแพงไหมคือ สองหมื่นห้าพัน เนี่ยจริงๆ เอ่อค่าแพรก็เป็นหมื่นแล้วนะครับแล้วก็เกรดเรียบร้อยอีกแล้วก็ ของพวกนี้ครับแพรเดิมด้วยนะครับพอเกรดใส่แพรแล้วก็ ใครก็อยากได้แต่ผมตอนแรกนึกว่าเขาจะเก็บไว้เองนะครับแล้วนักสะสมก็เปลี่ยนใจอ้าวมาแบ่งปันกันอะไรอย่างเงี้ยเข้างานประมูลก็ดีใจนะที่แบบ
อ่า
เหรียญอยู่ในแพรแถบแล้วมันอยู่ในตลับนะครับ
อ่าถาม
ไม่ไม่ไม่ซ้ำกันเลยนะ
มันก็เพิ่มคุณค่าไม่ซ้ำครับมันไม่ซ้ำ
ถามคุณเจนดีกว่าอย่างเงี้ยมีความแบบยากมากในการแบบเอาไปเข้าเพราะมันไม่ใช่แบบทรงกลมอะค่ะ
ก็ยากก็ต้องทำเฉพาะเหรียญนะครับมันเป็นงาน
อืม
เขาเรียกว่า handmade ก็ต้องมานั่งวาดนั่งวาดภาพในในตัวกราฟิกแล้วก็
อืม
ตัดออกมานะครับแต่ว่ามันเป็นงานที่แบบ ชอบอยู่แล้วส่วนตัวนะก็เลยก็คิดว่าทำให้นะครับอันนี้ก็ถือว่าได้อนุรักษ์แต่จะมีนิดนึงว่าถ้าเกิดใครเห็นมัน มันจะมีเหมือนกับ ผงของผ้าแพรเนี่ยถ้าผ้าแพรยิ่งรุ่นเก่าอาจจะมีผงเยอะนิดนึง
เป็นลุยๆใช่ปะ
อยู่ข้างในพอเวลามันผ่านเครื่องความอัลตราโซนิกเนี่ยมันก็ปุ๊บไอ้พวกฝดผงที่มีในนี้มันก็จะอาจจะกระเทือนแล้วออกมานิดนึงนะครับแต่มันก็คือของเดิมเขาก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็จะมีพวก
นอกจากแพรแล้วมีอะไรบ้างคะ
แพรแล้วก็จะมีพวกเหรียญเจ้านายที่แบบว่าบางคนบางเหรียญมันจะมีห่วงไงแล้วก็บางทีเราอาจจะใส่ห่วงให้หรือบางคนบอกว่าไม่เป็นไรครับขอเฉพาะเหรียญดีกว่าถ้าถามว่า อย่างสองเหรียญเนี้ยนะครับเป็นเหรียญรุ่นเดียวกันแต่ว่านึงเป็นกระไหล่อย่างเงี้ยนะครับ บางคนเขาก็ชอบแบบที่เป็นเหรียญเดียวๆไม่ต้องมีห่วงแต่บางคนเขาอยากเก็บให้แบบมันมีห่วงครบอะไรเงี้ย
อืม
แนวเหมือนแนวเก็บเหรียญพระเครื่องอ่าแล้วก็
อ่าแต่ก็ต้องแยกแยกห่วงออกไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เราก็ต้องแยกห่วงออกไปก็หรือบางอันถ้าห่วงมันไม่ไม่หนามากก็ อาจจะอยู่ที่เหรียญได้เลยนะครับก็
อืม
ส่วนใหญ่เราจะเน้น service บริการให้กับลูกค้าตามที่ลูกค้าพอใจแล้วเราสามารถแบบ เหรียญพวกเหรียญพระก็มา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 เกรดกับ siamcoin เยอะนะเหรียญใหม่ๆเหรียญพระนะครับเหรียญแพงๆเลยมาเกรดที่
อืม
siamcoin เยอะนะเหรียญพระนะครับแต่ว่าเพียงว่า เขาไม่ให้เราประชาสัมพันธ์เราคงไม่ได้เอาออกเฉยแล้วก็เลยจะเงียบๆเรื่องเรื่องเรื่องเหรียญพิเศษอื่นๆนะครับแล้วก็เหรียญอย่างอื่นก็จะมีเหรียญเจ้านายนะครับซึ่งบางบางเหรียญเนี่ยต่างประเทศเขาอาจจะไม่ค่อยมีข้อมูลเหรียญระลึกอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
แต่นี้ทาง พี ซี จี เอส น่าจะเกรดได้แล้วล่ะนะครับก็มีราคาเริ่มอย่างเงี้ยเริ่ม สามพัน บาทนะครับถูกมากนะครับเหรียญปกติเขานี่อยู่แล้วนี่เกรดเรียบร้อยแล้วนะเกรดค่อนข้างสูงด้วยอันนี้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับอันนี้เหรียญแฟนซีรอหกหายากนะฮะ ส่วนบางอันก็จะอาจจะเป็นเหรียญแบบว่าคนไม่รู้จักนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ ชื่ออุดมพงษ์เนี่ย อุดมพงษ์นะครับแต่อันนี้ไม่ทราบปีนะครับอันนี้เริ่มที่ ห้าพัน บาทนะฮะแล้วก็เหรียญที่ได้หลายคน เอ่อมีแต่ไม่ไม่รู้ว่าทางเอ่อ เอ จี ซี เริ่มเกรดหรือยังนะครับพวกเหรียญใหม่พวกนี้นะครับเหรียญเจ้านาเหรียญเหรียญที่ในหลวงคู่พระราชินียังไม่มีใช่ไหมฮะ
ยัง ยังไม่มี ไม่ไม่ไม่มีข้อมูล
เขาไม่มีข้อมูลนะฮะอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเล่นกันเยอะนะวงการพระเครื่องนี่เขาก็เล่นกันด้วยนะครับเนี่ยเหรียญช้าง
ไม่ ไม่
พวกนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็น ของ siamcoin นะครับ เอ่อ
เอาทานไหนต่อดีคะ
เอานี้ก่อนละกันอันนี้
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นพวกเหรียญกาชาดนะฮะกาชาดอันนี้ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด อันนี้ถ้าเกิดเป็นที่อื่นก็คงไม่ได้ไม่ไม่ไม่สามารถเกรดให้ได้นะอันนี้เราก็จัดการให้ได้นะครับเพราะว่า
อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบกลุ่มเหรียญที่ระลึกอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
เหรียญไทย ใช่ฮะ แล้วก็พวกเหรียญกระสาบทองคำก็มีนะที่นี้ทองคำน่าจะสองเหรียญเนาะ
ก็มีอีกหลายเหรียญครับมี
ไม่ได้หยิบมาเนาะผมผมผมเห็นมีอยู่หลายๆเหรียญเหมือนกันอันนี้ก็เริ่มราคาทองนะอันนี้เริ่มสามหมื่นอันนี้เริ่มสองหมื่นบาทนะครับ
ไม่ได้หยิบมา
นี่เก็บได้เลยนะราคาถูถูกมากเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าอันนี้บอกเลยนะครับสำหรับตลับของ siamcoin นะถ้าเกิดว่ามันมีผิดพลาดตรงไหนอะไรไม่เรียบร้อยนะซึ่งอาจจะหลุดหลุดเจ้าที่ ตรวจสอบเนี่ยหลังจากงานประมูลไปแล้วนะครับส่งมาแก้ไขฟรีนะครับ ที่ siamcoin ได้เลยนะฮะจะมีก็แค่ขอค่าส่งกลับเท่านั้นเองนะครับที่อื่นเดี๋ยวเราจัดการแก้ไขให้นะครับอันนี้คือข้อดีที่แบบว่า ดูแลนักสะสมมาแหละผมคิดว่านะแบบ
ครับเป็น service ของเรา
service ของเรานะครับถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยดูแลให้นะครับแล้วก็อันนี้จะมีพวกเหรียญสลึงนะครับเหรียญสลึงที่สภาพดีๆนะมีปีรศนะครับเนี่ย
อืม
แต่เริ่มราคาเบาบางมากนะหกสิบสาม เอ่ออันนี้เริ่ม สามพันห้าร้อย อันนี้เริ่ม ห้าพัน นะครับข้อหนึ่งที่ siamcoin จะทำเสมอนะครับถ้าถ้ามีข้อมูลก็คือการใส่จำนวนของจำนวนผลิตปีผลิตเอ่อจำนวนผลิตอย่างตัวเนี้ย ทุกคนดูก็จะเห็นเลยว่าโอ้ผลิตมาสาม สามแสนสามหมื่นสามเอ่อสามพันหก เอ่อสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดอย่างเงี้ยนะจะมีตัวเลขของ
อืม
mintage ได้เลยบางทีเรา ไม่มีไม่ไม่มีความรู้คือเหรียญหายากเราก็ไม่รู้หรอกมันหายากแต่ผมเนี่ยใส่ให้รู้ไปเลยให้ดูว่าอ๋ออันนี้มันผลิต
อ่า
สามแสน กว่านะอันนี้ผลิตสี่แสนกว่า
อ่ามีจำนวนเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่นะส่วนอย่างอื่นคุณก็ไปหาข้อมูลเอาหรือว่า ข้อมูล material พื้นฐานอาจจะไม่ได้ใส่ละเอียดมากว่าเป็นเงินกี่เปอร์เซ็นต์ทองกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะใส่ให้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าสมัยผมเป็นนักสะสมผมอยากรู้โดยที่ผมอาจจะที่ไม่มั่นใจว่าเหรียญนี้มันหายากหรือเปล่าพอเห็น label ปุ๊บอ๋อ มันหายากแต่จริงเหรียญรุ่นอื่นเนี่ย เขาก็จะบอก mintage เหมือนกัน เวลาคุณเอาตัว
ก็มี
คิว อาร์ code ไปสแกนนะบริษัทอื่นเขาก็จะบอก เหมือนกันแต่ว่าบางอันอาจจะไม่มีแต่เราพยายามให้มันอยู่ที่เลเวลเลยนะครับก็จะมีเหรียญ ที่มันพิเศษพิเศษแปลกๆนะอันเนี้ย เอ่อเหรียญของพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์เนี่ยวัดนิเวศอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นกึ่ง เหรียญทางที่ที่ไม่เป็นทางการออกนะครับวัดออกอันนี้เราก็เกรดให้ไปอันนี้เริ่มที่ สามพัน นะครับส่วนเหรียญระลึกอย่างเงี้ย <coughs> ผิวสวยๆอย่างนี้เริ่ม แปดพัน บาทนะครับผิวไฟยังอยู่เลยนะครับอันนี้ เอ็ม เอส หกสิบสามนะฮะ อันนี้งานงานพระเมรุเจ้านายห้าพระองค์นะฮะ
อืม
เนี่ยอันนี้มีเหรียญหมุนเวียนบ้างนี่เริ่ม สองพันห้าร้อย เองอย่างเงี้ยอันเนี้ยอาจจะมีเอียงอันเนี้ยเอามาส่งมาแก้ได้นะเดี๋ยวใครประมูลเหรียญนี้ไปเนี่ยที่มันเอียงเลเวลเนี่ยเอียงบางทีมันเกิดตอนที่อุลตราโซนิกนะครับ ส่งมาแก้ได้นะฮะ ส่วนอันเนี้ยดูแปลกๆหน่อยเลยอาจจะเป็นคำถามว่าเฮ้ยทำไมแบบ
อ๋ออันนี้เออ มีตลับใหญ่ด้วยเหรอคะ
มีตลับใหญ่คือตอนนั้นเนี่ยผมทดลองทำตลับใหญ่อะให้กับน้องที่สนิทสนิทอะสองคนอันนี้หนึ่งในสองคนนะเข้ามาเข้ามาประมูลก็เลยจะบอกว่า ไม่ได้ทำแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใคร ไม่ชอบเดี๋ยวผมอาจจะประมูลกลับไป ผมมันเป็นเขาเรียกว่าลองใส่เออมีแค่สองตลับในประเทศไทยเท่านั้นแหละแบบนี้
limited อะ ไม่
อ๋อเป็น pattern
pattern แต่ว่าผมจะไม่ได้ทำแบบนี้ผมตลับผมใหญ่กว่านี้แล้วมันจะเป็นไม่ใช่แบบนี้ครับ
อืม
เออตอนแรกก็แบบเอ๊ะทำไมเป็นสีแดง
ผมว่าเอ๊ะทำไมมัน เอ้ยมันมันมาไงคือทำทำสนุกสนุกคือแบบลองทำนะครับแต่ถ้าใครอยากเก็บก็ได้นะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะราคาเริ่มมันก็ราคาเก็บได้ สามพัน เพราะเหรียญนี้เขาก็เป็นเหรียญมีราคาอยู่แล้วนะ ราคาเริ่ม สามพัน บาทนะครับเที่ยวนี้จะมีเหรียญตัวติด
อันนี้มาหมุนเวียนแล้วใช่ป่ะคะ
กระสาบ ใช่เหรียญสลึงที่หายากก็คือปีสี่สองกับสี่สี่อันนี้มีปีสี่สองนะครับจำนวนผลิตเนี่ยหนึ่งหมื่นเหรียญนี่นะ ดูปุ๊บ อันนี้เริ่ม ห้าพัน แต่ปกติเหรียญนี้เขาก็เล่นกันเป็นหมื่นอยู่แล้วใช่ไหม
หมื่น
อันนี้ราคาเริ่ม ห้าพัน บาทนะครับสองเหรียญนะฮะเกรดก็ดูเอานะเกรดต่างกันเล็กน้อยนะครับ
อืม
อันนี้สิบบาทสามหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรทั่วๆไปนะครับมีอันนี้ก็หกสิบสี่ อันนี้เริ่ม หกพัน บาทนะครับ แล้วก็มีตัวเฟืองนะฮะตัวเฟืองก็ธรรมดา เริ่ม หกพัน นะฮะ ต้องมาไล่ดูเอานะครับแล้วก็อันนี้ อันนี้ เริ่ม หกพัน เหมือนกัน อ่า อันนี้มีเหรียญพระมาเหรียญหนึ่งนะ เหรียญพระอันนี้เป็นเหรียญที่ออกอินเตอร์ด้วยมีตั้งหลายภาษานะครับใครสนใจลงมาดูนะใครสายพระนะครับอยู่ในตลับเรียบร้อย สามพัน บาทเริ่ม นะฮะ รู้สึกมีเหรียญนี้รู้สึกคนเขานิยมมาต่างประเทศ
ก็หยิบเป็นราคาเริ่มต้นที่แบบทุกคนสามารถเข้าถึงได้กัน
อืม อันนี้เหรียญระลึกก็มีหลายหลายเหรียญเหมือนกันนะนี่ระลึกอันนี้
อืม
อันเนี้ย <coughs> ไม่ค่อยเจอเอามาขายข้างนอกนะเนี่ย
อันนั้นคือเหรียญอะไรหน้าตาแปลก
เนี่ยบางคนเขาเรียกรูปเหรียญหัวใจอ่ะเหรียญอืม
หรือหัวใจ
เป็นเหรียญเอ่องาน งานเมรุนะของเอ่อเจ้าอะไรนะพระองค์เจ้าอะไรสิริวงศ์อะครับ
ๆอ๋อ
เนี่ยเป็นเป็นงานพระเมรุคู่เลยอะ
อ๋อ
แบบหม่อมแม้นอะไรเนี่ยเหรียญคู่หม่อมแม้น แล้วก็เป็นรูปรูปหัวใจ น่าจะน่าจะกูลตระกูลของเนี่ย สุริยวงศ์ที่มีรูปพระอาทิตย์เนี่ยแหละนะครับก็มีเหรียญพระเมรุเหมือนกันอันนี้
อ่าอ่า
อันนี้สองอ่าสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วก็อันนี้เหรียญ เอ่อ เจ้าฟ้าสดางเดชาวุธอันนี้เกรดสูงนะหกสิบสี่อันนี้เริ่มที่ สองหมื่น บาท นะครับ อันนี้ หกพัน อันนี้เริ่ม หกพัน อันนี้ก็ถูกเริ่มถูก เหรียญลูกเสือก็มีนี่เหรียญลูกเสือ ห้าพัน บาทนะครับ อันเหรียญทวีนะครับ
จะมีทาพิเศษ
ทวีธาพิเศษ อันนี้เริ่ม หกพัน บาทส่วนคันใคร อยากได้เหรียญทองคำนะครับ สมัยรสี่แต่งบมีหลักพัน ได้ป่ะเนี่ยว่าหลักพันจริง
เท่าไหร่นะคะ
ห้าพัน <coughs> ห้าพันบาท โหเริ่มต่ำขนาดนี้เลยครับ
ก็ มันมีตำหนิ
อ๋อมีตำหนิคือทองคำเนี่ยหนัก สามจุดเก้า กรัมตีว่าสี่กรัม เอ่อทองคำตอนนี้กรัมละเท่าไหร่ฮะพันกว่าบาทเนี่ยฮะ
กรัมประมาณพันแปดพันเก้า
พันเจ็ดพันเก้าอ่ะพันเก้า
ก็ตีทองนี่แหละ
พันเก้าอ่ะผมตีกลมๆเลยสองพัน สองพันสี่กรัม ก็ต้องมี แปดพัน อ่าต่ำกว่าทองนะเนี่ย
ได้ลุ้น
ได้ลุ้นเลยนะครับ
ดูที่เกต
ดูที่เกรดเกรดก็เกรดต่ำสุดของของการที่จะเกรดได้ฮะก็พอดูออกว่ามันเป็นเหรียญที่มันแท้ก็เลยก็ใส่ตลับให้นะครับแต่ผมว่ามันไม่จบ ห้าพัน อ่ะนะ
เรามาดูกัน
เออไม่จบ ห้าพัน เดี๋ยวใส่ใส่ชื่อผมไปแล้วกันนะ
ต้องมา ต้องมาดู อะไรนะ ไอของของดีอะไรนะที่
เอาผมว่าหนึ่งเดียวในระบบตอนนี้แล้วกันอ่ะ
สโลแกน อ่าอ่าอ่า
ไม่มีเกรดต่ำกว่านี้แล้วอ่ะ
อืม
ใครจะเรียก top top grade อันนี้คือ ถ้าเป็นกอล์ฟก็เรียกรางวัลบูบี้อ่ะ
บูบี้
แต่ว่าแท้นะ บูบี้แต่แท้นะรอสี่นะ
อ่า
อืม
ถ้าไม่ใช่คนรวยนี่ห้อยไม่ได้นะแบบเนี้ย
ก็เดี๋ยวต้องดูว่าราคาจบอ่ะจะไปที่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ
สองสองหนึ่งสามนะจำให้ตัวเลขให้แม่นสองสองหนึ่งสามของดีราคาเยาวชน
เริ่ม เริ่ม
ต่ำกว่าทองเหรียญรอสี่ที่ราคาต่ำกว่าทองอ๋อต้องมี
ของ
concept หน่อย
เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเทป on ไปนี่แบบไอ้ว่า เขาก็จะแบบไปคิดราคากันใหม่เลย
เอออ่าแล้วก็มีเนี่ยเหรียญอ่าเหรียญพวกระลึกแพรแถบระลึกอะไรพวกนี้นะครับนี่เรื่อง แปดพัน ปกติเมื่อก่อนเหรียญพวกนี้ไม่ไม่ค่อยเจอในตลับนะฮะก็ อันไหนพอใส่ตลับได้ก็ใส่ไปนะฮะ อ่า ต้องบอกนิดนึงนะครับใครที่เจอเหรียญของเกรดของ siamcoin แล้วเห็นเห็นว่าเอ๊ะทำไมเหรียญพวกรอห้าไม่มีไม่มีปีรอสอเนี่ยนะครับแล้วเขียนเขียนผมใส่เป็นปีจุลศักราชหนึ่งสอง สามแปดไปเพราะว่าคือไม่อยากให้คนเข้าคนเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าในตอนนั้นนะครับเหรียญที่มันมีปีเนี่ยเขาจะใช้ปีจุลศักราชหมดเลยเขาจะไม่ใช่ปีรศแล้วไอ้ตอนที่เราใช้รศเก้าสิบห้ามันเป็นการเทียบเฉยๆ
อืม
ตอนนั้นเราใช้ปีจุลศักราชเหรียญรศเรามาใช้ครั้งแรกรศหนึ่งร้อยแปด เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อปีจุลเอ่อเราใช้จุลศักราชผมเลยต้องเอาปีจุลศักราชใส่เข้าไปแต่ควบคู่กับปีคริสต์ศักราชด้วยนะครับคนจะได้ไม่เข้าใจผิดไม่งั้นเดี๋ยวเรากลายเป็นว่าเรียกเหรียญปีรศเก้าสิบห้าแต่เรียกเทียบเคียงได้แต่จริงๆแล้ว
อื ม อืม อืม
เราใช้ปีจุลศักราชนะครับมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปแบบนั้น อ่าแต่ถ้าเกิดไปปีรศเนี่ยเราจะเห็นว่า เอ่อมันจะมีตั้งแต่รศหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญเหรียญบาทอ่ะเหรียญพวกนี้ตามแผ่นดินเนี่ยนะครับ นี่คร่าวๆไปนะครับใครมาดู
ค่ะ
รายละเอียดได้แล้วก็ถาดสุดท้ายนะครับ ถาดสุดท้ายเนี่ยมันจะมีเซตของเหรียญเนี่ยทั้งหมด ชุดนี้นะนี่นะครับมีอยู่หกเหรียญนะนี่ เหรียญ หกเหรียญนี้นะครับเหมาไปเลย เริ่มที่ หนึ่งหมื่น บาทครับ
อันนี้เป็นเซตอะไรอะคะเป็นเหรียญเซตอะไรคะ
อันนี้จริงๆอ่ามันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะอันนี้มันเป็นเหรียญปีใหม่นะครับปีใหม่
อ่า
สองสี่แปดศูนย์นะครับ อันนี้เหรียญสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับก็ วันฉลองรัฐธรรมนูญนะครับสมัยก่อนนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเหรียญของ สหชาติของรเจ็ดเนี่ยนะครับตอนที่ท่านครบ สามสิบพรรษา อันนี้เล่นกันเหรียญเดียวก็สี่ห้าพันแล้วนะ
อืม
ถ้าสวยๆนี่สี่ห้าพันแล้วนะครับแล้วก็
อืม
เหรียญนี้เอ่อโมโนแกรมนะครับอันนี้บางบางบางไม่แน่เจ้านายพระองค์ใดไม่ไม่ชัดเจนนะครับ บางทีก็ต้องดูไปดูลึกๆอีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้
อืมอืม
นะครับแต่ก็มันก็หลักพันนะมันเป็นเนื้อเงินนะเนี้ยเงิน แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อันนี้รัชกาลที่เจ็ดนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นพีเรียดรัชกาลที่เจ็ดแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญไอ้โมโนแกรมแบบนี้จะเจอเยอะนะครับโลโก้แบบนี้จะเจอเยอะของรเจ็ดเนี่ยอันนี้พระราชทานเยอะแต่ทั้งหมดเนี้ย มันเริ่มที่ หนึ่งหมื่น บาท เนี่ยหมดเนี่ยเลยครับ
เหมาแพ็คไปเลย
หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเริ่มถูกมาก
เริ่มหมื่นหนึ่ง
นะครับอันนี้ถูกมากๆนะครับแล้วก็จะมีพวกเหรียญ สงครามเวียดนามนะครับปีปีสองพันห้าร้อยสิบนะครับอันนี้เริ่มที่
อื ม
สองพันห้าร้อย อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ นะฮะสังเกตได้ว่าไหนเป็นเงินเราจะเขียนมาเป็นเงินเลย
อ่าอ่าอา
อ่าอันนี้ สงครามเวียดนามแล้วสองที่สงครามเกาหลีนะครับมีเพลงด้วยนะเพลงเมื่อก่อนอ่ะอารีดังอารีดังนะครับไป
อืม
อ๋อ
ดูเพลงโบเก่าเก่าอ่ะนี่ห้าพันบาทนะครับก็เหรียญพระราชทานสงครามเกาหลีนะครับเกรดหกสิบสองอันนี้ไม่ไม่เคยเจอ
อืม
อ๋ออันนี้ทำไมมีรูรูเต็มเลยอ่ะ
อันนี้มันเป็นไอ้นี่มันเป็นเหรียญที่เหมือนกับทหารไปแล้วมันแบบ
นี่แขวนแขวนแขวนอยู่ที่คอท่าน
ผูกอา เหมือนด็อกอ่ะเหมือนด็อกอ่ะแล้วก็แบบหักถ้าเกิดว่าเสียชีวิตก็หักอันนี้อยู่กับนี่ไปอีกครึ่งหนึ่งก็อยู่กับอีที่นั่นแหละก็ไม่รู้ว่าไงแต่ว่ามันเป็น
อ๋อ อ๋ออ๋อ
Army Dog Tag หมายเลขอันนี้ผม ใส่ตลับให้นะครับเพราะว่ามันเป็นประวัติศาสตร์นะครับ
อ่าอ่า
ของบ้านเราถือว่ามันเป็นเป็นของ collectible อย่างหนึ่งอันนี้เป็นทองแดงนะคือ ของของ siamcoin อ่ะไม่ว่าเหรียญจะเป็นโลหะอะไรอ่ะเราส่งวิเคราะห์โลหะหมดเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้เอ๊ะเหรียญเนี้ยถ้าบางทีเขาเกรด grader เขารู้ว่าเหรียญเนื้ออะไรหรือซื้อกันเนี่ยเขาอาจจะรู้ว่าเหรียญอะไรแต่ว่า
อืมอืม
อย่างเงี้ยดูตาเปล่าคุณวิทูลว่าเนื้ออะไร
ดูไม่ออก
ดูยากเนาะเอ๊ะมันเป็นอะไรแต่ว่าดูข้างบนเนี้ยทองแดง
ดูยาก
เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็มีนิกเกิล
ก็ก็ก็
เราเราจะเข้าใจเลยว่าอ๋อมันเป็นอ่าทองแดงผสมนิกเกิล
ก็ตีนิกเกิลนะ อันนี้ก็เป็นรหัสของทหาร
ใช่ครับ
นะก็ไปเช็ครหัสก็จะรู้ว่าชื่ออะไร
อ่าหรืออาจจะเป็นด็อกเปล่าหรือเปล่าแต่ว่ามันมาจากมณฑลทหารบก ที่หนึ่งนะครับ
ครับ
อ่า อันนี้ฝั่งนี้มานะที่ผมชอบแล้วก็ไม่ค่อยเจอที่แบบสภาพสวยๆคือเหรียญนี้นะครับ
อืม อันนี้เป็น
เนี่ย เหรียญของเจ้านายอะไรนะเจ้าฟ้ามาลินี
เจ้านายใช่ไหม
มาลินีนพรัตน์ดาราอันนี้เริ่มที่ สี่พัน บาท อันนี้หายากนะเหรียญสภาพสวยๆมันมันเหมือนเหรียญลงถมอ่ะเนี่ย
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
มันเป็นเงินเงิน หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์
เหมือนพวกลงถมดำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แล้วลงถมใช่ครับ เนี่ยข้างหลังมีรายละเอียด เกรดหกสิบห้านะครับแล้วก็มีหนึ่งร้อยห้าสิบปีกรุงเทพ ฉลองกรุงมีแบบนี้พระนครอันนี้ สามพัน นะครับ มีเหรียญ โมโนแกรมรัชกาลที่หกนะครับอันนี้ก็ สามพัน บาทเนื้อเงินนะครับ เก็บได้เนี่ยเกรด เอ ยู เงิน เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้หายากนะเนี่ย คุณวิทูลรู้จักไหมฮะอาจจะไม่คุ้น
ไม่คุ้นเลย
อันนี้เหรียญวัดพระแท่นศิลาอาสน์รุ่นแรกนะอุ้ยอันนี้สายเซียนพระต้องมาแล้วเนี่ยจริงๆอันนี้หายากเหรียญพระแท่นศิลาอาสน์เนื้อเงินนี่หายากเริ่ม
จ่ายพระใช่ไหมคะ อ่า
สามพัน นะเอาคุณมาซื้อ นะครับ เนี่ยแหละไปประมูลเนี่ยไม่กี่ตังค์หรอกเราไปขายเพราะผมว่าวงการพระเล่นหลายหมื่นนะเหรียญตัวเนี้ย เนี่ยผมเชื่อว่าวงการพระเล่นหลายหมื่นนะลองไปเช็คดูนะจริงไหมนะครับ เหรียญ เหรียญพระนะครับที่ออกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าเนี่ยมันหลักแสนเท่านั้นเลยนะ
อืม
อืม
เหรียญนั่นไม่ว่าจะครูบาศรีวิชัยอะไรปีแปดสองเนี่ยเหรียญเป็นล้านมั้งเนื้อเงินแต่อันเนี้ย
อ๋อ
พระแท่นศิลาอาสน์ดังนะเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญดังเขารุ่นแรกนะครับอันนี้เริ่มที่
อ่าอ่าอ่า
สามพัน บาทนะ
อืม
ก็ทุบตลับไป เรียกตลับทองคำฝังเพชรได้นะปรับราคา
อืม
โอเคแล้วก็อันนี้เหรียญเจ้านายอีกรุ่นหนึ่งนะครับ พระวิมาดาเธอนะครับ
อ่า
อันนี้ สามพัน บาทแล้วก็นี่ เหรียญพระราชทานพระนามนะครับ อันนี้ไม่ค่อยเจอนะครับแล้วก็บางคน
อันนี้เป็นพระองค์ไหนอะคะ
อันนี้ของพระพันปีหลวงสกนะครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นเหรียญปีเมื่อไหร่ไม่ไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าพบเจอค่อนข้างน้อยแล้วก็ชัดเจนนะไม่รู้ตอนที่ซื้อมาเนี่ยเจ้าของอาจจะซื้อราคาทองก็ได้นะแต่จริงๆแล้วมันเป็นเงิน
อืม
เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
ทองกะไหลดีเลย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นถ้าเห็น สี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือเหรียญกะไหลนะไม่ใช่ไม่ใช่ผสมทองคำ สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะต้องเข้าใจว่าอันนี้เป็นวิเคราะห์โลหะที่ที่ผิวโลหะนะครับ
อืมอืม อันนี้แบบอยากถามพ่อนึง
นี่เริ่มที่ห้าพันบาท
ว่า เนี่ยหลังจากที่แบบ มีตลับเกตของทาง siamcoin อะออกมาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย feedback ที่แบบมีการส่งของเข้าเป็นยังไงบ้างคะ ที่เป็นของ siamcoin เนี่ย
ก็ feedback ของ siamcoin ค่อนข้างดี นะครับเกรด grading ก็ได้มาตรฐานดีพอสมควรนะครับ เทียบกับของต่างชาติก็ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
อืม
แล้วก็ทาง siamcoin ได้เกรดเหรียญซึ่ง ค่ายต่างประเทศนี่เขาเกรดไม่ได้
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาไม่มีข้อมูลเพียงพอความรู้เขาไม่ถึง
อืม
นะก็ต่างชาติเขาก็จะเกรดเฉพาะของที่มันมี record
ใช่
อืม
นะแล้ว เหรียญของไทยเราหลายๆเหรียญมันไม่ได้ record
ถูก
อ่า
นะแต่นักสะสมเขาเขาเขารู้กันเขาทราบกันนะเขาก็คุยกัน
เขารู้อยู่แล้ว อืม
สืบต่อกันมาเรื่อยๆเขารู้กันว่าเขาเล่นกันแต่แต่ถ้าไปค่ายต่างประเทศก็จะไม่ได้ รับเกรด หลายคนก็จะอารมณ์เสียไปไม่ได้เกรด
อ่า
นะรอกันเป็นเดือนเป็นปีแล้วเสร็จมาไม่ได้เกรดอีก
อ่า
ก็ก็ ถ้าเหรียญเหรียญไทยยังไงก็มาตรฐาน siamcoin ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ
อืม
ก็ ราคาก็ น่ารักดี
อืม
นะครับก็ สนับสนุนคนไทยด้วยกันแล้วกันผมว่าดีนะครับ
อ้าวแล้วอย่างแบบในมุมของคุณเจมส์เนี่ยค่ะที่แบบพอเราเปิด ว่าแบบทำ grading ในนาม siamcoin เนี่ยค่ะ
ครับ
มีนักสะสมเนี่ยที่แบบบางที ส่งส่งเหรียญไปที่แบบไปเคยไปต่างประเทศมาก่อนแล้วแบบอย่างเงี้ยก็จะมีแบบเหรียญหน้าตาแบบที่เราไม่เคยเห็นจากต่างประเทศค่ะอันนี้ feedback ของทางนักสะสมเป็นไงบ้างคะ
ก็น่าสมจริงๆเขาชอบนะเขาเวลา
อืม
พูดง่ายๆอย่างพ่อค้าอย่างเงี้ยเขาไม่อยากแบบว่าลงทุนวันนี้แล้วอีกอีกอีกปีหน้าถึงได้ขายอะนึกออกไหมบางทีเขาก็อยากได้ไวนำที่ผ่านมามันก็จะมีปัญหาเรื่องโลจิสติกเรื่องอะไรเนาะแต่ว่าหลายๆค่ายก็ปรับตัวดีขึ้นแล้วล่ะนะครับก็
อืม
ก็ส่วนหนึ่งถ้าเป็นเหรียญที่เขาอยากรีบขายแล้วลูกค้าบอกว่าอยากได้ตลับเกรดเขาก็จะมาส่งเราก็มีแต่บางคนก็มันต้องใช้เวลาละครับผมผม
อืม อืมอืม
ทำมาเนี่ยตั้งแต่ เราเปิดตัวประมาณปลายปีที่แล้วถึงตอนนี้ประมาณ
ก็จะปีหนึ่งแล้วเนาะ
เจ็ดแปด เดือนแล้วเนาะแต่ว่าเริ่มจริงๆมันเพิ่งมาเริ่มช่วงช่วงมกรากุมภาอะไรอะไรประมาณนี้ก็ถือว่า
อ๋อ
ก็ถือว่าได้รับความ เมตตาจากนักสะสมพอสมควร
อืม
ที่ส่งมานี่ผมได้ทำแบบเหรียญแปลกๆบางทีก็ไม่ได้ลงนะครับโดยมารยาทเขาเขาไม่ได้ให้ประชาสัมพันธ์ให้อะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็บางคนแบบผู้ใหญ่เขาก็โหเหรียญอะไรเยอะแยะเราก็ได้ข้อมูลไปเยอะซึ่งอันไหนที่เป็นประโยชน์ กับนักสะสมเนี่ยเรามันมี ข้อมูลตรงนี้มันมันช่วยในการวิเคราะห์เหรียญได้ดีมากเลย
ใช่ถูกต้องนะ
จริงๆนะครับ
ก็ก็ต้องเอาถือว่าเป็นที่เป็นศูนย์รวบรวม
อืม
ข้อมูล
ครับ
อีกอีกที่หนึ่งแล้วกันนะ
ใช่ฮะก็
แล้วก็มาช่วยๆกันเพราะว่า เหรียญไทยนี่มันเยอะมากที่ไม่ได้อยู่ในตำรา
ไม่อยู่ในตำราไม่อยู่ในในระบบที่
อืม
แต่ละ
แบบเป็นมาตรฐาน
นักสะสมแต่ละคนก็ รู้กันบางส่วนไม่รู้หลายๆส่วน
ใช่ฮะ
นะแล้วเอามารวมๆกันก็ จะทำให้ตลาดการสะสมมันโตขึ้นได้อีกเยอะ
ครับมันก็ลดลดเรื่องเรื่องข้อขัดแย้งหมายความว่าบางครั้งเอ๊ะมันเป็นอย่างนี้มันมีทั้ง ข้อมูลความหนาของเหรียญน้ำหนักเหรียญแต่ว่าเหรียญเนี่ยมันไม่ได้จากการที่ผมตรวจสอบมามันไม่ได้เป๊ะๆนะต้องแบบบอกว่าต้องสิบห้ากรัมไม่จริงหรอก
อื
มันมีแวรี่ระดับหนึ่งพอ
ม
อ๋อมันก็แบบว่า
มัน
สมควร
มีแบบ
มีอยู่แล้ว
ใช่
บวกลบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันคือเมื่อก่อนเนี่ยอ่ะพูดเหรียญหนวดเนี่ยก็ต้องสิบห้ากรัมเป๊ะๆมันก็ไม่ได้ขนาด
อ่า
เป๊ะในขนาดนั้นเพราะว่า
อืม
เรื่องเรื่องด้วยจำนวนการผลิตเรื่องด้วยระยะเวลาเรื่องอะไรเนี่ยกระทั่งเหรียญปัจจุบัน
อืม
ที่ทำ modern coin ปัจจุบันเลยมันก็ไม่ได้เป๊ะ
ไม่เป๊ะ
มันไม่เป๊ะจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องน้ำหนักที่จะไปนั่นอย่าไปซีเรียสกับมันเรื่องขนาดเนี่ยกี่มิลมิลลิอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่มันต้องมีปัจจัยองค์ประกอบ
อืม อืม อ่า
ธรรมชาติเนื้อโลหะมีส่วนผสมระดับหนึ่งที่สำคัญ ทุกอย่างรวมเข้าด้วยกันความคมชัดความอะไรพวกเนี้ย
อืม
อันเนี้ยมันก็ทำให้ ไม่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 ไปโดนพวกเหรียญปลอมถามว่าเหรียญปลอมทำดีไหมก็ดีนะดีระดับหนึ่งเลยแต่ว่า มันก็ไม่พ้น
อืม
ฝีมือของมืออาชีพผมเขาดูออกถ้าไม่โลภนะทุก
ดู
เออ
คนทุกคนสามารถเป็นคนเก่งได้ถ้าคุณไม่โลภไม่โลภไม่รีบ
เออ
เนี่ยเป็นได้หมดเลย
ก็ถ้าใครที่แบบอยากทราบว่ารายละเอียดเนี่ยการส่งเกรดกับทาง siamcoin เนี่ยสามารถดูได้จาก Facebook แล้วก็มี ไลน์ ด้วยใช่ไหมคะ
อ่ามี Facebook มี ไลน์ หรือว่าผมมีอย่างหนึ่งคือคนไทยนะเป็นเหมือนกันทุกๆแหละว่า
อ่า
ของตัวเองกว่าจะส่งได้นะถามแล้วว่ามันมี เดี๋ยวไลน์มาเดี๋ยวโทรมากลัวส่งมาแล้วของไม่ถึงของหายส่งมาแล้วมันจะเป็นอะไรไหมแต่ผมยังคือมีวาสนาไง
อืม
คุณมาส่งที่บริษัทเอื้อเสรีได้เลยครับ
อ่า
เปิดมา ยี่สิบ ปีแล้วผมอาจจะการันตีตัวเองไม่ได้แต่บริษัทเอื้อเสรีเขาสามารถรับผิดชอบของเนี่ยมูลค่าเป็นพันล้านแล้วตั้งแต่เปิดมาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่งที่บริษัทเอื้อเสรีได้เลย
อืม
นะครับแล้วก็
แล้วก็มีรายละเอียดราคาอยู่ในคู่มือแคตตาล็อกนะคะสามารถแบบดูได้
ใช่ส่งได้หมดนะครับที่ที่ตึกแดงเดี๋ยวต่อไปอาจจะมี dealer แต่เนี้ยคือของผมเนี่ยค่อยๆเก็บข้อมูลแล้วก็กำลังพัฒนาในหลายๆส่วนในเรื่องรายละเอียดอยากทำให้มันดีครับคือจริงๆ
อืม
siamcoin เนี่ยไม่ได้ทำมาเพื่อแบบ จะมุ่งเป็นเรื่องของธุรกิจหรอกครับเราเราทำมาเพื่อให้ นักสะสมบางคนผมเองสมัยก่อนหูอยากจะส่งเกรดนะคุณวิทูล
อืม
เคยส่งไปหายทั้งหมดเลยเหรียญสองบาทเนี่ยสวยกว่าไม่ผมว่าเกินอาจจะประมาณหกสี่ด้วยเหรียญผมสองบาทหกสิบสี่เนี่ย
อืม อืม
หายไปแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงอย่างเงี้ย อ่าโอเคพอคุณวิทูลเปิดมือโหผมดีใจมากเลยไอ้ประเภท ส่งไปรษณีย์ไปหิ้วไปบางทีมันก็กลัวมัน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 มี
มันก็ความเสี่ยง
มี
โอกาสมัน
มันมี
ความเสี่ยงสูง
มันมีความเสี่ยง นะฮะก็
อืม
อืม
ถือว่าเราได้มีแบบบริการให้กับสะสมบางคนเงี้ยส่งเหรียญไปอ่ะ เกิดอยากจะส่งเกรดอ่ะแต่เขาไม่มีข้อมูลอ่ะเขาก็เก็บตังค์แล้วแล้วเขาก็ใส่ซองคืนมา
อืม อืม
อืม
ใช่ไหมฮะเนี่ยมันมีหลายๆอันที่แบบหรือบางอย่างเนี่ยส่งมาผมรู้แต่แรกว่ามันปลอมผมบอกไม่ต้องส่งมาครับผมไม่อยากได้เงิน
อืม
เก็บไปเลยเสียค่าไปรษณีย์ไปไป
ดีครับดีครับ
เราก็พยายามที่จะให้ข้อมูลก่อนเบื้องต้นว่า
ไม่จำเป็นต้องไปให้เขาเสียตังค์
ใช่ผมไม่จำเป็นไม่ได้ว่าอยากอยากจะได้สตางค์ใครขอให้ทุกคนเนี่ยเนี่ย หนังสือคู่มือการสะสมเนี่ยการประมูลเนี่ยนะมีความสำคัญมากเลยคุณจะรู้เลยว่า แบบไหน อย่างไรราคาแบบไหนแบบไหนเล่นแบบไหนไม่ไม่ไม่เล่นกัน
อืม
นะคุณก็จะช่วยให้เดินถูกทางบางคนเก็บของมาเยอะมากพอถึงเวลาวันขายเนี่ย โอ้ผมมาเดินมาผิดทางตลอดยี่สิบปี
อืม
อืม
มันเสียเสียดายโอกาส
อ่า
เสียเสียเสียความรู้สึกไหม
มากอืม ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าอยากจะสะสมแล้ว เป็นประโยชน์ลูกหลานไม่มาว่าเราทีหลัง
<laughs>
ซื้อกับคนที่รู้เรื่องนะครับคนที่ให้คำแนะนำเราได้อย่างเงี้ยมืออาชีพเนี่ยมาดูเลยว่าในห้องประมูลเนี่ยมืออาชีพนั้นแหละ
อ่า
ไม่มีตัวแบบว่ามือสมัครเล่นไม่รู้เรื่องมาซื้อกันแพงๆแน่นอน
แม้กระทั่งนักสะสมยังมืออาชีพ
ใช่
อืม
จะจะอยู่ได้ก็ต้องเป็นมืออาชีพครับยุคนี้นะ
อ่า ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากทางเพจของ siamcoin เลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันในเทปถัดไปค่ะ
ครับผม